มาดูกันหนึ่งเหตุการณ์นะคุณผู้ชมที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราตามกันมาอย่างต่อเนื่องแก๊งจีนไปบุกอุ้มคนจีน
อืม
แล้วก็มีเรื่องมีราวกันสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยวันนี้ฮะคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดมาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ คนร้ายเนี่ยก็มีการอุ้มนักท่องเที่ยวจีนจริง ๆ แล้วก็มีการไปอุ้มไปเรียกค่าไถ่นะฮะดูฮะนี่คือปาเจโร่รถที่มีการบอกเอาไว้ โดยจากกรณีของในหม่าหมิงชุนเนี่ยนักธุรกิจชาวจีนเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปลือที่บางละมุงชลบุรี
ครับ
ว่าภรรยาของเขาเนี่ยถูกชายฉกรรจ์ชาวจีนลักพาตัวอุ้มค่าไถ่ไปเป็นจำนวนเงิน1 ล้านหยวน เห็นบอกล่าสุดได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
คือเป็นภาพที่พาขึ้นไปที่รถสีดำนี่ฮะปาเจโร่คันนี้หลังจากที่ภรรยานะหรือว่าเซินเหยียนเพิ่งไปส่งลูกชายนะที่โรงเรียนนานาชาติก็คืออาศัยอยู่แถวพัทยาชลบุรีนั่นแหละนะครับพร้อมกับพี่ชายของหม่าหมิงชุนก็คือนายเหยียนซินนะสองคนนี้โดนอุ้มลักพาตัวไปแล้วรถคันนี้แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะส่งสัญญาณแล้วขับออกไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของ
ครับ
20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วทางนักธุรกิจชาวจีนคือหม่าหมิงชุนเลยไปแจ้งความกับตำรวจที่พัทยารวมถึงท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะพลตำรวจตรีกำพลท่านก็สั่งประสานงานและให้การช่วยเหลือซึ่งมีความคืบหน้าล่าสุด2อย่างที่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า 1. ทางด้านของคนที่โดนลักพาตัวไปทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยเพราะว่าตำรวจพยายามกดดันนะและสุดท้ายคนร้ายที่คาดว่าจะมีในแก๊งเนี่ย 5-6 คน 2 คนติดต่อมาที่หม่าหมิงชุนนะ
ครับ
แล้วก็พา2คนก็คือทางด้านของเมียของหม่าหมิงชุนแล้วก็พี่ชายเนี่ยมาส่งเมื่อตี 4ที่ผ่านมา มีอาการอ่อนเพลียแต่ปลอดภัยแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่โดนอุ้มไปปลอดภัยแล้วนั่นคือประเด็นที่
ครับ
1 ประเด็นที่ 2 ครับตำรวจขอศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับแก๊งชาวจีนนี้เบื้องต้น2คนก่อนนะฮะเพราะ2คนนี้ติดต่อทางหม่าหมิงชุนมานะฮะก็คือนายอูไห่หยานอายุ 29 ปีและนายเฉินหวังอายุ 33 ปีในข้อหาร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพร่วมกันกันโชคทรัพย์และแน่นอนก็คือเรียกค่าไถ่นะครับ โดย1ใน2คนถูกจับกุมที่สนามบินสุวรรณภูมิคืออูไห่หยานระหว่างที่เตรียมหลบหนีไปที่หนานหนิงประเทศจีน ส่วนอีกคนหนึ่งนายเฉินหวังอันนี้บินออกไปแล้วฮะบินออกไปตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้หนีไปที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน นี่ฮะสรุปก็คือจับได้หนึ่งในแก๊งคนร้ายแต่แค่หนึ่งคนเดียว
ครับ คนเดียวเอง
นะอีกคนหนึ่งซึ่งทราบชื่อแล้วก็มีหมายจับเนี่ยหนีไปก่อนหน้านั้นนะบินไปที่เซี่ยงไฮ้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการที่จะไปประสานกับทางการจีนนะ
ครับ
และ ยังมีเรื่องของตัวประกัน2คนนะก็ปลอดภัยดีนะเรียกค่าไถ่1 ล้านหยวนดูแก๊งคนจีนมาเฟียมาทำกันในประเทศไทย
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
คำถามต่อไปก็คือจะสาวไปถึงตัวผู้ร่วมขบวนการอีกหรือไม่เพราะว่าถ้าตามการคาดการณ์เนี่ยมี 5-6 คน
ค่ะ
ครับ